ก่อนเวลา5นาทีนะครับโดยระมาของสภาระของข้าศเรียบร้อยอนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถสอบเทียบสถานีบ้านโป่งในทางฉลามที่2ขณะนี้เป็นขบวนรถตรวจขบวนที่8ต้นทางสถานีกลางสุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพธวันขอความกราณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจาก ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดยับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐมสถานีสาลายยาสถานีบางบัวรึงสถานีสองปบตาลกำแพงค่ะสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวอด บริการท่านสิ 4. ขอขอบคุณค่ะ